ที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ประเภทอนุรักษ์ ในปีนี้ ทำการแข่งขันเที่ยวนี้เที่ยวเดียวนะครับตัดสินเลยใครจะได้ลำดับที่สาม และใครลำดับที่สี่ระหว่างมณีมัจฉาบ้านควนขวา สิงห์เทพสุนทรเทศบาลตำบลวังตะกอซ้าย เข้าเทียบทุนเรือปล่อยแล้วในขณะนี้นะครับ เที่ยวเดียวเท่านั้น เป็นการตัดสินใจของทีมงานฝีพายเรือผู้นำและตัวแทนเรือนะครับแจ้งฝ่ายจัดการแข่งขันและทุกท่านที่กำลังชมอยู่ทราบ คุณมนตรีเขียวสมนะครับปล่อยเรือคู่นี้ เอาเรียบร้อยครับดึงไว้ครับมณีมัจฉาทางด้านขวาเรียบร้อยสองลำไว้เข้าสายน้ำไปที่เรียบร้อยแล้ว มาทางด้านสิงห์เทพบ้าง ได้ดูดีแน่นอน เอาหัวเข้ามานิดนึง ท้ายคำไว้ดีคำไว้นะครับตอนนี้ ผลก็ไม่มีนะครับแต่ว่าความสว่างนั้นลดน้อยลงมา พอครับสองลำ หัวเรือเสมอเสมอกันเป็นที่เรียบร้อยมณีมัจฉาบ้านควนและก็สิงห์เทพสุนทรวังตะกอ
เอาละครับท่านผู้ชมท่านฟังที่เขาแล้วครับว่ามาพบกับรอบชิงชนะเลิศเที่ยวนี้ชิงที่สามเป็นงานสิงห์เทพสุนทรวังตะกอซ้ายต้องมาเจอกับมณีมัจฉาบ้านขวดขวาว่าเปิดออกมาว่าแข่งเที่ยวเดียวชิงเลยที่สามว่าใครจะได้ในเที่ยวนี้บอกว่าสามสิบใบพายสี่สิบใบพายจำกันอย่างเต็มที่จำกันอย่างเต็มที่ว่าผ่านหลักที่หนึ่งมายังกอดคอแต่มองตามสายตาว่าทางสายน้ำขวาสายน้ำขวาเริ่มจะดูดีเริ่มจะดูดีดูเด่นมาว่าสายน้ำซ้ายไม่ยอม
ไม่ยอมนะครับบ้านควนครับนำอยู่ประมาณสองจอคนครับเที่ยวเดียวรู้เรื่องเที่ยวเดียวรู้เรื่องชิงที่สามว่าใครจะได้ที่สามครับเที่ยวเดียวรู้เรื่องว่าแล้วบ้านควนครับเริ่มเรียนนำอยู่ประมาณครึ่งลำวังตะคังวังตะกอครับไล่บี้ตีตามไปจะทันหรือไม่ทันจะทันหรือคนเมื่อบ้านควนเราจะเปิดได้พายหนีหนีหนีไปอีกแล้ว
เอาละครับตอนนี้มณีมัจฉาจากบ้านขวเดินจะเปิดไปพายเริ่มที่จะเปิดไปพายนำหน้าสิงห์เทพสุนทรจากอบตวตะกังวังตะกออยู่ประมาณสองเจ้าคนว่ายังไงวังตะกอจะเอาเกียร์ไหนมาสู้วังตะกอจะเอาเกียร์ไหนสู้วันนี้มณีมัจฉามาดีเสียเหลือเกินมาดีเสียเหลือเกินเปิดไปพายเปิดไปพายหน้ามาสามเจ้าคนสถานการณ์นี้ไม่น่ามีพลาดหรือไม่ไม่น่ามีเลยแต่เรือขึ้นคนของอะไรก็เกิดขึ้นได้ไว้สถานการณ์นั้นยังคงเดินไปตอนนี้มณีมัจฉาเริ่มจะเปิดไปพายนำหน้าประมาณเกือบหนึ่งลำเรือแล้วไปเกือบหนึ่งลำเรือแล้วว่ายังไงวังตะกอนายท้ายเปิดเต็มที่นายท้ายเปิดเต็มที่นายหัวตะคอโคนแล้วเว้ยตะคอโคนแล้วเข้าสู่ร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายสถานการณ์ยังคงเดิมไปสถานการณ์นั้นยังคงเดิมที่บ้านควรบ้านควรในนามของมณีมัจฉาขึ้นโคนมาแล้วขึ้นโคนมาแล้วขึ้นโคนมาแล้ววังตะกอบ้านตะกอสิงห์เทพสุนทรได้หัวมองหน้ามองตาขึ้นโคนหรือไม่ไม่ขึ้นโคนบ้านควรบ้านควรสิบเมตรสุดท้ายแล้วก็เดินไปทั้งหมดครับ
คณะกรรมการตีธงไปทางสายน้ำขวา ให้กับเรือมณีมัจฉาจากบ้านควนครับ
The winner is Mani Watcha from Ban Kuan on the right. Thank you.